สวัสดีครับคุณผู้ชม ทำเสร็จแล้วลืมครับผู้ชม เวลาซ่อมแว่นตานะครับแว่นตามันจะน็อตตัวนี้มันจะหายคุณผู้ชมเนี่ยน็อตตัวเล็กๆเนี่ย เราถ้าไปอยู่ตาม เราอยู่ตามบ้านนอกบ้านนานะคุณผู้ชมน็อตตัวเล็กเนี่ยเราจะหาไม่ได้นะครับหายแล้วหายเลยนะครับ เราจะขับรถเข้าไปในเมืองก็ไม่ไหวครับ ค่าน้ำมันเท่าไหร่แล้วครับ <laughs> เราก็ใช้นี่นะครับ นี่ สอดเข้าไปครับ อันนี้อันนี้จะเป็นลวดเบอร์เล็กขนาดนี้นะครับผู้ชม ลวดเบอร์เล็กขนาดนี้แล้วก็สอดเข้าไปแล้วก็ เอา เอาเจ้าตัวนี้นะครับ บิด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 ให้ เขาเข้ากันแล้วก็กอดเออ ผูกติดกันแล้วก็ตัดนะฮะตัดแล้วก็มูฟ มูฟให้ไม่ให้มีคมนะเข้าอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ได้แล้วครับเนี่ย ผมก็ลืมไปวิธีทำวิธีทำก็ไม่ยากหรอกครับผู้ชมก็สอดเข้าไปเฉยๆนี่แหละครับ เหมือนเราสอดเข้าไปง่ายๆเนี่ยครับ แต่เจ้าตัวนี้เราก็ ทำให้เขา มันติดตรงนี้เสียหน่อยเวลาเจ้าตัวนี้ move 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 เขาจะได้ move ได้ อย่าให้มามาขวางตรงนี้เข้าขวางตรงนี้ไอ้เจ้าตัวนี้มันจะ มันจะ move ไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าน็อตเบอร์เล็กเอ่อน็อตเอ่อลวดเบอร์เล็กนะใช้ได้ครับผู้ชม แล้วก็มีอีกตัวนะครับ วันนี้ผมก็ซ่อมมาสองตัวนี่อันนี้ลืมไปบอกไป นี่นี่ขาเขาหักในหักตรงนี้ครับ หักตรงนี้เราใช้นี่ดามครับนี่ลวดเส้นใหญ่เบอร์นี้ครับ ในลวดเส้นใหญ่ก็ตัดเส้นเดียวนี่คุณผู้ชม ตัดเส้นเดียวแล้วก็ดามแล้วก็ใช้เอา เทปกาวกระดาษนี่ พันเข้าไปแต่แต่อย่าไปใช้เทปกาวที่พันสายไฟอันนั้นนะครับ เป็นดำๆนะครับ เขา เวลาอากาศร้อนกาวเขาจะติด เขาจะติดหน้าเรานะครับ แต่ติดแก้มเรานะครับ อันนี้มันไม่ติดนะครับ พันไปสักสองรอบก็ถือว่าใช้ได้อันนี้ผมมีเบอร์ใหญ่ก็เลยว่าตัดครึ่งหนึ่งเอาก็ค่อยพันเถอะถ้าพันเบอร์ใหญ่มันพันยาก ตัดครึ่งเดียวก็ค่อยพันพันทั้งสองรอบเขาก็แข็งโป๊กเลยครับผู้ชมนี่ครับ เวลาเอาไว้ซ่อมใช้นะคุณผู้ชม ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ คลิปนี้ก็คงจะลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ